ตอนแรกอะหนูขายได้วันละ วันละหนึ่งโล
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็สิบห้า สิบห้ายี่สิบค่ะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายก็ห้าโล
อืม อดีตสาวโรงงานนะคะ
ใช่ค่ะ อดีตสาวโรงงาน
อ่า
ก็ อยากมามีอาชีพเป็นของตัวเองแบบอิสระไม่ต้องไม่ต้องเป็นลูกจ้างนะคะ
อือหือชิ้นใหญ่มากสิบบาทนะคะ
ใหญ่มาก อันนี้มีแต่เนื้อนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านศิริข้าวยำไก่แซ่บไก่ป๊อปซิ่งค่ะ มีคอนดอกชีสเมนูพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มี เห็ดทอด
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะทอดไก่
ทอดไก่ค่ะ ปั้นไก่
ไก่ที่ใช้ก็เป็นสันในใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
สันในนะคะ
สันในนะคะ มีแต่เนื้อ
อืม
ไม่มีไม่มี อันนี้นะคะ เป็นไฟสามสิบ เป็นไฟเขย่าผงไหมคะ เป็นไฟ อันนี้มีแต่เนื้อนะคะ
ค่ะ โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นละเท่าไหร่นะคะ
สิบบาทจ้า
สิบบาทเท่านั้นนะคะ
มีแต่เนื้อเน้นๆเลย
ขายดีไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าของแพงนิดหน่อย
ของแพง แต่ยังขายราคาเท่าเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ ราคาเท่าเดิมปกติทุกอย่าง ถ้าใครผ่านก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ค่ะ หาไม่ยากเลย
หาไม่ยากเลยนะเอ่อข้างร้อยแปดช็อปเอสสดใสค่ะ
ค่ะ ศิริเริ่มขายกี่โมงคะ
หนูเริ่มขายเอ่อสี่โมงถึงทุ่มครึ่งค่ะ
สี่โมงเย็นเนาะ
แต่บางใช่ค่ะสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครึ่งตอนวันก็จะขายไลน์แมนแล้วก็แพนด้าค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีในแพนด้าก็จะมีเมนูพิเศษตอนกลางวัน มีไก่ซุปเปอร์คุ้ม มีคอนดอกชีส
อื้อหือ ชิ้นใหญ่มาก สิบบาทนะคะ
ใหญ่มาก
อันนี้ศิริคิดสูตรเองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ สูตรหนูเองทุกอย่าง ครบรอบหนึ่งปีพอดี
โอ้ หนึ่งปีพอดี
จ้า
เรามาแบบไม่ได้รู้เลยนะคะ
เนี่ย
ว่าเป็นครบรอบหนึ่งปีนะคะวันนี้
ครบรอบหนึ่งปีแล้วก็ ตอนแรกอะหนูขายได้วันละ วันละหนึ่งโล
ค่ะ
ตอนนี้ก็สิบห้า สิบห้ายี่สิบค่ะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายก็ห้าโล
อืม อดีตสาวโรงงานนะคะ
ใช่ค่ะอดีตสาวโรงงาน
อ่า
ก็อยากมามีอาชีพเป็นของตัวเองแบบอิสระไม่ต้องไม่ต้องเป็นลูกจ้างนะคะ
ตอนนี้คือปัง ปังกว่าแต่ก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือออเดอร์เยอะกว่าเดิม
ค่ะ
เพราะว่าคนเริ่มรู้จักแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่เห็นก็คือกลับบ้านค่ะ ลูกค้าบ่น
<chuckles>
<laughs> นี่กลับบ้านก่อน
ถ้ามาช้าก็คือหมดก่อนนะคะ
หมดค่ะหมดก่อน
ส่วนมากลูกค้าก็จะมาหลังห้าโมงเย็นเนาะ
ใช่ค่ะ ห้าโมงเย็นแล้วก็ช่วงหกโมงจะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
หกโมงนี่จะจะไม่ว่างเลยค่ะ คนจะเยอะ
เยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆให้ดูนะคะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำยำไก่แซ่บให้ดูนะคะ
ค่ะ อันนี้มีลูกมือมาช่วยคือน้องข้าวฟ่างนะคะ
น้องมาฟ้าสวัสดีค่ะแล้วลูก
ลูกสาวลูกสาวนะคะ
ลูกสาว อันนี้ร้อยสี่สิบบาทจุกๆ
เป็นไฟ
โอ้โฮ
เป็นไฟใคร
สามเก้าค่ะพี่สามเก้ากับห้าสิบ
เอาโอเค
เอาเฟรนช์ฟรายชุดหนึ่งลูก อันนี้ซอสเอาซอสอะไรบ้างคะ
เอาแค่อีกอันหนึ่งก็มาอย่างนี้ครับ
เหลือแค่นี้แล้วนะคะเฟรนช์ฟราย
ค่ะ ใครมาช้าก็ไม่ทันนะคะเฟรนช์ฟราย
มาช้าก็จะไม่ทัน
แม่ค้าตัวน้อย ใช้เวลาทอดนานไหมเนี่ยกว่าจะสุก
อันนี้ อันนี้สิบห้านาที อันนี้เนื้อไก่ล้วนๆเลยนะคะ
ค่ะสิบห้า นาที
จ้า มันสุกเร็ว เพราะว่าไฟไฟมันจะกลางๆ ไฟไม่ถึงก็จะไม่ไม่กรอบก็จะอมน้ำมัน
ค่ะ สันในไก่เนื้อล้วนๆเลยนะคะ
จ้า
ไก่วันหนึ่งนี่กี่โลคะสิริ
ตอนนี้บางวันก็สิบห้าบางวันก็ยี่สิบค่ะ แล้วก็ ถ้าไปหน้าโรงเรียนก็ยี่สิบ หน้าโรงเรียนศรีมหาโพธิ์นะคะตอนตอนเย็น
อื ม
แล้วค่อยมาขายนี่ต่อค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะเยอะช่วง ช่วงหกโมง
ค่ะ
ห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมง
อากาศมันร้อนด้วยแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องรอเย็นๆเนาะ
อากาศร้อนมากๆ พี่อะไรดีคะ เอากี่ชิ้นคะ สิบบาทค่ะ อันนี้ใหญ่มากเลย
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
อันนี้เห็ด เห็ดเขย่าค่ะ
เขย่า
เห็ดชุบแป้งทอดเขย่า
เมนูเห็ดมีทุกวันไหมครับ
เมนูเห็ดปกติมีทุกวันจ้า ชุดละยี่สิบบาทสามสิบสี่สิบแล้วแต่ลูกค้า
ค่ะ
เขย่าผงปาปริก้าบาร์บีคิวชีสหรือจะกินกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้
อันนี้คือเมนูข้าวยำ
ข้าวยำไก่แซ่บค่ะอะไรดีคะ
เปรี้ยวสามสิบ
อันนี้ห้าสิบบาทนะคะเป็นกับข้าวแต่ถ้าราดข้าวสี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาทค่ะพี่เอาอะไรคะกี่ชิ้นเอากี่ชิ้นคะ
เอาห้าชิ้น
ห้าชิ้นซอสอะไรพี่
เอามะเขือเทศกับมายองเนส อันนี้เห็ดเขย่า
ค่ะเห็ดเขย่าปาปริก้ามันหลาย อันนี้สิริแม่แนะนำเมนูเห็ดเขย่าปาปริก้าค่ะ จุกจุกห้าสิบบาทค่ะ กล่องใหญ่คุ้มค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะคะ ใครผ่านมาเอสสดใส ตรงห้างร้อยแปดช็อปค่ะ ขายสี่โมงถึงสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ เป็นอะไรคะ ซอสอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ของพี่ยำนะคะ
ลูกค้าก็จะมาช่วงเย็นๆเยอะ
ใช่ค่ะ ช่วงเย็นช่วงนี้แหละค่ะ คนเยอะ
หลังหกโมงเนาะ
หลังหกโมง
แดดไม่ร้อนนะคะ
จะมาพร้อมกันทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็เอาธรรมดาห้าสิบ
ซอสอะไรพี่
ซอสมะเขือเทศครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เอายำไก่ตอนหนึ่งครับ
ยำไข่
ไม่ใส่หัวหอมนะครับ อ๋อออกเปรี้ยว
โอเค
เมนูยำขายดีนะเนี่ย
ใช่ ยำไก่แซ่บ กล่องห้าสิบบาทคุ้มมาก อุ้ย พี่หนูลืม
ใส่หอมใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ห้าสิบจ้า ห้าสิบบาท
กันเดี๋ยวขอสิบบาท
พี่เอาซอสอะไร
อันนี้สั่งชีสใส่
หั่นไหม
เทศแล้วก็หั่นแล้วก็มายอง
ห้าชิ้นใช่ไหมคะ
นี่อะไรครับ
จ้า
อย่างนี้
เรื่องบอก พี่กี่ชิ้นคะ เพราะอะไรคะ
มะเขือเทศ
<laughs> ขอบคุณค่ะ จะหมดแล้ว
อันนี้ทอดอีกไหมคะหรือว่าหมดแล้วแค่นี้อ๋อ
หมดแล้วค่ะ แค่นี้ก็หมดแล้ว
ช่วงเย็นก็คือลูกค้าจะมาพร้อมๆกันเลยนะคะ
มาทีเดียว
<laughs> อันนี้คือชุดสุดท้ายแล้วใครมาช้าก็ไม่ได้กินแล้วเด้อ
ใช่แล้ว
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
หมดแล้วหมดเลย ค่ะ ค่ะ
เหลือแค่นี้เหรอ
ฮะ
เหลือแค่นี้
จ้ะ
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สี่สิบ อันนี้สามสิบ
เอาแยกชุดได้ไหม
ได้ เอาซอสอะไรคะพี่
เอาผสม
ราดไปเลยเหรอ
ครับผม
โอ้หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วค่ะ
ปิดร้านนะคะทีนี้ <laughs> สิริมีแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ ถ้าใครสนใจก็โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามหนึ่ง แปดเก้าสี่สอง ค่ะ
ค่ะ
เบอร์สิริเอง
ใครอยากจะมาเรียนเพื่อนำไปเป็นอาชีพนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใครสนใจราคาไม่แพงนะคะ ติดต่อมาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สอนคอนดอกด้วยนะคะ
ค่ะก็วันนี้ขอขอบพระคุณสิริมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ